สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับผมคนลำชีครับ ไม่ได้เจอเจอกันนานนะครับสำหรับนะครับช่วงนี้นะครับก็ส่วนมากจะเห็นในส่วนของแต่คลิปวิดีโอยาวนะครับแล้วก็การที่จะออกมาพูดหน้ากล้องนะครับบางทีบางครั้งก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับเหตุผลก็เพราะว่าผมคนลำชีนะครับไปเกาะติดขอบสนามการแข่งขันกีฬาชนบทเกมของลูกๆหลานนะครับโรงเรียนบ้านท่าเรือนท่าคอยซึ่งเป็นโรงเรียนในชุมชนของหมู่บ้านผมคนลำชีเองนะครับหลังจากที่เกาะติดนะครับขอบสนามก็นำกีฬาของลูกหลานประเภทต่างๆมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแชร์บอลนะครับการวิ่งครับตะกร้อและรวมไปถึงในส่วนของกีฬาประเภทฟุตบอลด้วยนะครับอายุไม่เกินสิบสองปีของนักเรียนลูกหลานในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานะครับชนบทหรือว่าชนบทเกมนั่นเองนะครับหลังจากจบ การแข่งขันกีฬาเครือข่ายสถานศึกษาเขตอำเภอชนบทสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาต่อเนื่องด้วยการแข่งขันกีฬา ประเภทฟุตบอลนักเรียนนะครับอายุไม่เกินสิบสองปีของรายการสสแม็กคัพนะครับณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอชนบทนะครับสองวันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับหลังจากเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับผม Konluk lamchee ก็ไปเกาะติดขอบสนามนะครับสำหรับเกมการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศนะครับผม Konluk lamchee ไม่ได้ทำการบันทึกวิดีโอมาให้ คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ เพื่อนเพื่อนครีเอเตอร์ทุกท่านทุกคนที่รักครับ หลังจากที่เราเข้ารูปโปรไฟล์ใน Facebook ของเรานะครับ หลังจากที่เราเข้ารูปโปรไฟล์แล้วนะครับเรามาแตะที่ตรงแดชบอร์ดนะครับเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับในแดชบอร์ดเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราจะเห็นเครื่องหมายถูกนะครับใต้รูปโปรไฟล์ของเรานะครับในวงกลมแล้วก็เราจะเห็นมีการแสดงข้อความบอกว่าความคืบหน้าประจำสัปดาห์แล้วก็แบ่งเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมีเห็นข้อความคำว่าวิเคราะห์นะครับจะมีการวิเคราะห์ในรอบยี่สิบแปดวันการวิเคราะห์ในรอบเจ็ดวันหรือว่าสัปดาห์หนึ่งและการวิเคราะห์ ประจำวันก็คือวันนี้วันปกติของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของเชิงวิเคราะห์นะครับที่แบ่งช้อยออกมาในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับจะเห็นมีสี่ ช้อยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือนะครับ การมีส่วนร่วม นะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ จำนวนรายได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับรวมไปถึงในส่วนของมีผู้ติดตามสุทธิกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีรายได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่สี่ช้อยในกรอบสี่เหลี่ยมของเรานะครับซึ่งระบบของ Meta Facebook นะครับจะวางในส่วนของ หน้าแดชบอร์ดนะครับมาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนั่นคือความเคลื่อนไหวในส่วนของการที่เราป้อนงานนะครับส่งงานเพราะฉะนั้นแล้วระบบ Meta Facebook นะครับในแดชบอร์ดที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้เรารู้ว่านะครับการที่เราส่งงานในรอบ หนึ่งวันนั่นก็คือวันปัจจุบันแล้วก็ในรอบ เจ็ดวันก็คือหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ในรอบของยี่สิบแปดวันนะครับในส่วนของแดชบอร์ดมืออาชีพของ Meta Facebook นะครับจะแจ้งให้เราทราบว่าความเคลื่อนไหวต่างๆที่เราทำงานมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด วันผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆที่ มีโอกาสเข้าไปดูในส่วนของกล่องแดชบอร์ดนะครับหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาประมาณ สองถึงสาม วันก็เป็นได้นะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ผมคนลำชีเพิ่งมีโอกาสไปดูที่ในส่วนของกล่องแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจึง บันทึกคลิปนะครับวันนี้นะครับมา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มานำเสนอเพื่อนๆนะครับเชื่อในว่าหากว่าท่านใด นะครับเพื่อนๆท่านใดเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับหากว่าเพื่อนเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับผมคนลำชีก็นำเสนอในคลิปนี้ให้ชมนะครับเชื่อได้ว่าการนำเสนอในส่วนของคลิปวิดีโอการเปลี่ยนแปลงของแดชบอร์ดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายอย่างนะครับเราสามารถที่จะดูในของความเคลื่อนไหวนะครับวันต่อวันได้เลยนะครับหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบ ได้รับทราบได้นะครับสำหรับคลิปนี้เชื่อได้ว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ